นะคะในชั่วโมงที่สองเรายังเรียนกันในเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง นักเรียนตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านได้ สอง นักเรียนจับใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านได้ สาม นักเรียนเห็นความสำคัญของการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ การอ่านจับใจความสำคัญเรามาทบทวนกันก่อนนะคะนักเรียน เป็นการอ่านเพื่อจับใจความคิดหลักของข้อความ หรือเรื่องที่อ่านเป็นข้อความที่ควบคุมเนื้อความในประโยคอื่นๆในย่อหน้านั้นหรือประโยคที่สามารถเป็นหัวเรื่องของย่อหน้านั้นได้นะคะ หลักการจับใจความสำคัญนะคะ หนึ่ง ตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจน สอง อ่านเรื่องราวอย่างคร่าวๆพอเข้าใจ และเก็บใจความสำคัญแต่ละย่อหน้า สาม เมื่ออ่านจบให้ตั้งคำถามว่าเรื่องที่อ่านมีใครทำอะไรที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไรนะคะ สี่ นำสิ่งที่สรุปได้มาเรียบเรียงใจความสำคัญใหม่ด้วยสำนวนของตนเองเพื่อให้เกิดความสละสลวยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียน ครูจะพานักเรียนอ่านจับใจความจากบทกลอนสั้นๆนะคะ อ่านจับใจความจากบทกลอนสั้นๆแล้วตอบคำถามนะคะ วันนี้คุณครูนำเรื่องนกกระจิบมาให้นักเรียนอ่านนะคะคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ นกกระจิบกระซิบนกกระจอกว่าเข่าถลอกจะทำอย่างไร นกกระจอกบอกไม่เป็นไรเอายาแดงใส่ก็หายทันที นกกระสาบินมาเร็วลี่ บอกเชื่อฉันสิไปหาหมอกัน คำถามนะคะ นกชนิดใดเป็นแผล นกชนิดใดคะ นกกระจิบนะคะ ข้อที่สองนกกระจอกให้นกกระจิบทำอย่างไร เอายาแดงใส่นะคะ ข้อที่สามนกกระสาให้นกกระจิบทำอย่างไรคะ นกกระสา ให้ไปหาหมอนะคะ ข้อที่สี่ในเรื่องนี้มีนกกี่ชนิดชนิดใดบ้างมีกี่ชนิดคะหนึ่ง นกกระจิบ สองนกกระจอกและสามนกกระสานะคะสามชนิดนะคะ เราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ แบบฝึกหัดที่สองนะคะอ่านจับใจความจากบทกลอนสั้นๆนะคะวันนี้คุณครูมีเรื่อง การ รับประทานอาหารนะคะ มาให้นักเรียนอ่านนะคะ คุณครูอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ ก่อนจะทานข้าวเราต้องล้างมือ ทานข้าวทุกมื้อสะอาดปลอดภัย อย่าลืมจัดเก็บถ้วยชามของใช้ หนูก็ทำได้ไม่เห็นยากเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ก่อนทานอาหารเราต้องทำอะไร ข้อที่สอง ทานข้าวเสร็จแล้วต้องทำอย่างไร ข้อที่สาม ปกติคนเราทานข้าววันละกี่มื้อ ข้อที่สี่ เราล้างมือก่อนทานข้าวเพราะเหตุใดนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามสี่ข้อนี้ให้ถูกต้องนะคะ วันนี้ครูสอนนักเรียนเพียงแค่นี้ค่ะ เจอกันในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ